เอาละครับ กลับมาพบกับ Dragon Quest Tactics by NetNaruto ครับ วันนี้เป็นวันที่2ที่ผมฉีดวัคซีนมา มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวก็เลยกินยาและนอนไปอึกหนึ่งตื่นมาบ่าย 3ก็เลยมาทำคลิปต่อครับคือ คุยเรื่องเหตุการณ์นะครับ แล้วดูโหมดล่างสุดเป็นโหมดปราบบอส เงื่อนไขในการปราบบอสแต่ละด่านนะครับ ก็คือจบภายใน5 turn น้ำหนักทีมรวมนะครับ ย้ำว่ารวม65แล้วก็ต้องใช้ในทีมแล้วต้องมีฮัตสัน ถ้าคุณลง Battle Road ทำฮัตสันเป็น S4 แล้วคุณเก็บจน 90 เนี่ย คุณใช้ฮัตสันโซโล่เดี่ยวได้ รอบแรก คุณอาจจะเอาฮัตสันเนี่ย ลงด่านไอ้ปลาก่อน <coughs> แล้ว <coughs> ด่านอื่นน่ะ คุณใช้บอส ที่น้ำหนัก ใช้บอสหรือว่าฮีโร่และ S เก่งๆของคุณเลย ตัวเดียวเลยโซโล่แต่ละด่าน เพื่อให้ผ่านเงื่อนไข2ข้อบนคือจบ5 turn กับ <coughs> น้ำหนักไม่เกิน65อันนี้รอบแรกนะครับ แต่ไฮไลท์ที่จะมาพูดถึงคือ เวลาคุณผ่าน แต่ละอัน เงื่อนไขข้อ1ข้อ2ยกเว้นไอ้ด่านปลาที่คุณใช้ฮัตสันตัวเดียวอ่ะ คุณผ่านแล้วอ่ะอันนั้นผ่าน3ข้อใช่ complete แต่ด่านอื่นที่แบบมันจะขึ้นแบบนี้เนี่ย ผ่าน2ข้อแรกอ้าวฮัตสันอ้าวแล้วผมทำกันได้ไงในเมื่อ กฎของการลงด่านบอสเนี่ย6ด่านเนี้ยตัวละครห้ามซ้ำกัน เทคนิคง่ายๆคือ หลังจากจบคุณจบรอบแรกแล้ว เนี่ยอย่างผมผ่านเนี่ยรอบ normal ไปแล้วไปถึง hard แล้ว เมื่อคุณกลับมาเล่นอันเดิม มันอนุญาตให้คุณใช้ทีม ลงใหม่ได้อีกรอบโดยการใช้ทีมอะไรก็ได้ซ้ำก็ได้แล้วนั่นหมายความว่า คุณจัดโค้ดทีมฮัตสัน ขอให้ในทีมมีฮัตสันพอที่เหลือคุณก็อัด อะไรตัวที่คุณอวยไปเลยเต็มข้อ อัดแรงเดินไกล จัดหนักๆ เช่นอย่างเงี้ย สมมติ อันนี้มูโดเมื่อกี้ผม คือก่อนทำคลิปผมได้ลองผิดลองถูกด่าน ไอ้นกกับ ดูรันมาแล้ว คราวนี้ดูนะครับ คือ เรามาลอง ที่ผมบอกด่านเนี้ย ถ้าคุณทำตามที่ผมแนะนำไปช่วงต้นคลิปว่ารอบแรกให้ใช้ฮัตสัน ลงด่านแรกไหนก็ได้ใน4อันล่าง และด่านอื่นคุณใช้เบาะตัว rank S เก่งๆของคุณอะ ลงตัวเดียวเลยแต่ละด่านคุณจะผ่านเงื่อนไขข้อ1ข้อ2หมด แล้วพอชนะปุ๊บพอคุณไปถึงระดับ hard คุณกลับมา normal ใหม่ก่อน แล้วคุณกลับมาลงซ้ำไอ้ด่านที่คุณยังไม่ผ่านเงื่อนไข3ก็คือต้องมีฮัตสันเนี่ยคุณจัดแบบนี้เลย ฮัตสัน1ตัวนำไปเลย แล้วก็จริงไม่ต้องนำก็ได้ครับแล้วก็อีก4ตัวคุณใส่อะไรก็ได้เต็มข้อเลยที่คุณตัวเก่งๆเนี่ย เพราะว่าพอเราลงรอบที่2เกมใจดีสามารถใช้ทีมซ้ำได้แล้วเวลาลง รอบ2ก็คือเราผ่านไปแล้วไง normal พอเราย้อนกลับมาเล่น normal เนี่ย มันให้ซ้ำได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนทีมแล้วดูดิ นะครับต่อเลย ประมาณว่า รอบแรกผ่านเงื่อนไขข้อ1ข้อ2แต่รอบ อีกรอบหนึ่งครับเรามาเนี่ยจัดทีมเต็มที่โดยมีฮัตสันอยู่ในทีมไล่ทีละด่านก็จะผ่านเงื่อนไขครบหมด ด่านนี้สิ่งกีดขวางเยอะนะครับแต่ว่า turn เดียวครับเวลาผมไปถึงแน่นอน ขอ turn เดียวเนี่ยเดินอีก turn หนึ่ง เพื่อ เวลาฝากด้วย ฟ้าบ เสริมหน่อย ยูเม่คุง complete โอเคเดตามัวล่างคน เห็นไหมครับ รอบหนึ่งคือทำเงื่อนไขข้อ1ข้อ2รอบ2ย้อนกลับมา คือการจัดทีมที่มีฮัตสันอยู่ในทีมอีก4ตัวอะไรก็ได้เก่งๆแล้วมานั่งไล่ลงทีละด่านแบบในคลิปนี้ มันก็จะ complete หมดเห็นไหมครับ5ด่านล่างแล้วก็ด่าน6เนี่ย หากคุณทำตามคลิป แนะนำดีแบบนี้ คุณก็จะไม่งงว่าเอ๊ะ มัน5ตัวซ้ำแล้วทำไม ด่านแรกเราเอาฮัตสันลงไปแล้วด่านอื่นเราฮัตสันลงได้ยังไงตอนแรกก็งงใช่ไหมครับ ตรงๆครับตอนแรกผมก็งงเพราะผมอย่างที่ออกตัวไว้ก่อน ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก อ่านแบบชื่อง่ายๆอะไรได้แต่แบบเป็นประโยคอะไรผมแปลไม่ออกเลย คติผมคือเวลาเล่นเกมที่เป็นภาษาญี่ปุ่นคือ ลองผิดลองถูก กลับไปศึกษาดูภาพไปอย่างเดียวของ ตามต่างประเทศของญี่ปุ่น ไปดูคลิปที่เขาผ่านแล้ว ถ้าด่านที่ยากๆที่ผมลองผิดลองถูกผมก็ไม่ผ่านผมจะไปดูไกด์จากญี่ปุ่นมาแล้วก็มาทำคลิปแบบนี้แล้วก็อธิบายให้ คนไทยได้ดูแล้วก็เข้าใจง่ายๆแบบนี้ สไตล์ผมคือเล่นภาษาญี่ปุ่นลองผิดลองถูก พอลองแล้วเข้าใจแล้วมาทำคลิปให้ทุกคนดู เพื่อให้ทุกคนสนุกไปกับมัน คือ เนี่ยครับ complete หมดแล้วจบข่าว ต่อไปคุณไป normal ก็ใช้หลักการประมาณเดิม ยังไงขอให้คุณสนุกกับอีเวนต์ Dragon Quest 6 นี้ อ่ะผมลืมไป ถามว่าทำเงื่อนไขพวกนี้เพื่ออะไร มันมีเหตุผลครับ เนื่องจากการจบด่านบอสพวกนี้จะไม่ได้เงินไม่ได้เพชร มันได้เป็นเหรียญเดสตามัว เอาไปทำนี้หมดคำสั่งที่6อันที่2แล้วคุณไป ล่างเกือบล่างสุดนะครับ เหรียญเดสตามัว ผมผ่านเมื่อกี้6ด่าน คูณ3หมด18ได้มา18เหรียญ ถ้าเกิดผมผ่าน hard กับ very hard อีก ผมก็จะแลกของได้หมดนี่แต่สิ่งที่คุณไม่ควรพลาดคือบนสุดครับ ลูกแก้วมังกรลุงเพื่อเอาไว้อัพ monster rank A ให้ขึ้น S5 S6 ได้ หายากมาก ปกติทุกกิจกรรมจะให้แลกแค่อันเดียว แต่มีกิจกรรมฉลองครบรอบ1 ปีเนี่ย ที่ผมเห็นได้1 2 3 4มีอยู่4อันที่แจกกิจกรรมที่ถือว่าเยอะมาก เป็นการให้ทุกคนอัพตัวละครได้เต็มที่ rank S แล้วก็ผลึกที่ไม่ควรพลาดนะครับ ผลึกเผ่าบอส10อัน ผลึกเผ่าฮีโร่10อัน สำหรับคน ที่ไม่รู้ผลึกเอาไว้ทำอะไร ขออธิบายต่อเลยแล้วกัน แต่ก่อนหน้านี้เคยอธิบายไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เผื่อคนหลงว่า เอ๊ะคืออะไรผลึก ผลึกมันหน้าที่แบบนี้ครับ คำสั่ง6อันที่1นะครับ แล้วขึ้นคุณเลื่อนมาล่างสุดเนี่ย ถ้าเกิดคุณสะสมเหรียญเนี่ยสะสมผลึก ได้ครบเกิน100ยกตัวอย่างเช่นฮีโร่เนี่ย ผมเก็บ ได้164สมมติว่าได้ฮีโร่ตัวไหนมา ผมอยากได้ตัวนั้นอะถ้าเกิดได้ซ้ำหนึ่งรอบ มันจะเพิ่ม passive อะไรดีๆออกมา เช่น ฟันแรงขึ้น MP เด้ง หรือเดินเพิ่มอีกหนึ่งช่อง สมมติโอ้ยต้องใช้ คุณคำนวณคุณคิดดีแล้วว่า แต่ผมบอกนะ ก่อนคุณจะเลือกตัวอะไรสักตัวเนี่ย คิดดีๆ เพราะมันผลึกหายากมาก ทุกกิจกรรมให้10มั่ง30มั่งโหกว่าจะสะสมขนาดนี้ ยากมาก คือต้องคิดแล้วคิดอีกถึงได้แลกครับ แต่ตอนนี้เผ่าของ ฮีโร่ผมยังไม่มีอะไรอยากที่จะบวกหนึ่งก็เลยยังไม่แลก แต่สิ่งที่ผมเล็ง2ตัวคือ เผ่าหิน ผมจะแลกเนี่ย Killer Machine 2มันต้อง ซ้ำหนึ่งรอบถึงจะเดินเพิ่มจาก2ช่องเป็น3ช่อง แล้วจะเก่งมาก ฟันก็แรง แต่ผมเดิน2ช่องนี้มันเดินมันไปลุย arena ยากมาก ก็เลย ต้องสะสมให้ครบ เหมือนกันบอสเนี่ยผม ถามว่าใครอยากได้ตอนนี้ ผมไม่อยากได้ แต่ว่าอยากได้ Dark Deum บนสุด แต่ขอเตือนไว้ก่อน ให้แต่ละคนไว้ก่อนว่า บางคนเอ้ย งี้ผมก็เลือกตัวที่ผมบอสที่ผมไม่มีได้เลยดีสะสมผลึกครบ100คำตอบคือไม่ได้ครับ เกมไม่ได้ใจดีให้คุณขนาดนั้น ผลึกครบ100มันจะให้แลกเฉพาะตัวละครที่คุณเปิดกาชาได้แล้วเท่านั้น ตัวไหนคุณยังไม่มี มันไม่ให้ครับ อย่างเช่นผมมีฮากอน เนี่ยโซดังเควส2มันก็จะไม่ให้แลกเพราะว่ามันบอกว่าตัวเราไม่มีเปิดกาชาฮากอนได้ไม่ให้แลกผลึก ย้ำอีกครั้งการแลกผลึกจะให้แลกเฉพาะ monster ที่ตัวเรา ID เราเปิดกาชาได้แล้วเท่านั้น ตัวอีกอันนึงที่จะแนะนำในการเก็บผลึกที่ทุกคนอย่าพลาดคือ คำสั่งที่2เนี่ย daily ประจำวันอันล่างสุดเนี่ยครับเนี่ยเก็บผลึกมันจะเป็นการเก็บผลึกทุกวันครับลงได้วันละครั้งพอคุณเก็บผลึกทุกวันนะครับมันจะมาที่คำสั่ง6แล้วก็อันแรกเนี่ยอันรองล่างสุดนี่ master ถ้าอ่านไม่ผิด master media ครับคุณก็เอาผลึกที่เก็บแต่ละวันได้เนี่ยอย่าง40เนี่ยอย่างสมมติผมอยากได้บอส เงื่อนไขการแลกผลึกของแต่ละเผ่าต้องใช้2อัน ผมมีอยู่40เช่นผมจะเนี่ย ผมมี40ถ้าผมจะแลกผลึกบอสเนี่ย ก็มันใช้ในเงื่อนไข1ผลึกเท่ากับ2เหรียญ ผมมี40ก็เลยแลกได้20ถ้าผมได้20จาก72ก็จะกลายเป็น92เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่แน่ใจอะไรผมจะบอกอย่าเพิ่งแลก คาไว้ที่เหรียญขวาบนสุด40นี้ไว้ก่อน แล้วเวลาตัวไหนที่คุณอยากจะแลกจริงๆเผ่านี้คุณต้องใช้ขาดเหลือ คุณค่อยมาเลือกแล้วค่อยแลกก็ได้ไม่ต้องรีบแลก ขนาดนั้นเพราะถ้าคุณแลกไปแล้วสมมุติคุณแลกเผ่าฮีโร่ไว้ วันหนึ่งคุณได้บอสเก่งเฮ้ยอยากจะแลกบอสอ้าวเราไปแลกฮีโร่ไว้หมดแล้วก็ไม่มีที่แลกให้เป็น ผลึกเผ่าบอส ยังไงก็ระวังการแลกผลึกดีๆ คิดดีๆก่อนว่าตัวไหนคุ้มไม่คุ้ม เพราะคุณแลกไปแล้วมันหาใหม่ยากมาก โอเคก็ ถ้าเป็นประโยชน์กับคุณก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับคุณแบบนี้อีกแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็แชร์ให้ผมด้วย เพื่อให้คนตัวคุณและเพื่อนของคุณเห็น แล้วก็จะได้สนุกไปกับโลกของ Dragon Quest Tactics ภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ